ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่องแมวอ้วนใส่แว่นขาเจ็บเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ ตอนนี้ มี mythic เรื่องใหม่เข้ามานะจูจูสุจริงๆก็คือมันมีก่อนหน้านี้ประมาณสามตัวแล้วแหละ แต่ว่าผม อ่าไม่ตื่น <laughs> ไม่ตื่นกับตัวนี้ โอเค แต่ว่าเหมือนว่าตัวนี้มันจะเป็น ตัวที่แบบ อ่าเปิดได้แค่ patch ของจูจูสุนะ อืม ก็ถือว่า ถือว่าอืมก็ตัวแรกก็ดีเลยครับ โอเค ก็มาดูอย่างแรกเลยก็ราคาหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ้ยถือว่าถูกมากเลยนะ แล้วก็ลงไปเนี่ย วงก็ใช้ได้ครับ ถือว่ากว้างเลย แล้วก็ เอ แอล อี เห็นอยู่นะว่า โอเคเลย โอเค เดี๋ยวผมจะ ลองวางเลยดีกว่า ลองวางฮึบ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเอฟเฟกต์ด้วย ขออนุญาต เอ้ย เอ้ยยังอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆเลย ให้นานามิได้โชว์ ให้นานามิได้โชว์ โอเค โอเค นานามินั้นตีเป็น จะทำอะไร อืม ปึ้ง อ๋อ พุ่งเข้าไปตีนะ โอเค ได้ได้ ไปเป็นหนึ่งนะ เอาเอาอีโต้ไปฟันเหรอ โอเค ประมาณนั้นนะ แต่มันเป็น เอ โอ อี นะครับ เห็นไงโดนหลายตัวมากเลย โอเค นี่เดี๋ยวผมจะลองอัพจนกระทั่งได้ท่าใหม่เลยนะครับ ก็อัพขั้นต่อไป พันห้าร้อย นะครับ ต่อด้วย สองพันหนึ่ง อืม โอเค ขั้นที่สามจะมีท่าใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ อืม ผมคิดว่าเป็นท่าตีเหมือนเดิมนะ มีคำสแลชด้วย โอเค ลองดู ปึ้ง โอเค เปลี่ยนเป็นท่าตี ครับ จะแบบ พุ่งนะไวกว่าเดิม คือตัวนานามิเนี่ยผมไม่รู้คุณใส่เขานะ ว่าทำอะไรได้นะ แต่ผมค่อนข้าง มองว่าแกเท่มากเลยในอนิเมะนะ นี่นะ เท่ เดี๋ยวดูอย่างนี้ดีกว่า ฟันฮึบชุบ มันไม่ใช่ทางตรงด้วยนะ แต่มันเป็น แอล อี ใช่ไหมโอเค ถ้าเป็นทางตรงอะผมว่าจะเฟี้ยวมากเลย ปึ้ง โอเค แต่แต่ หกจุดสี่ วินี่ถือว่าตีเร็วมากเลย โอเค เดี๋ยวก็ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแบบๆอ๋อโอเค ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัพต่อเลยแล้วกัน ก็ถือว่าอัพถูกนะ ผมรู้สึกอัพถูกมากเลย โอเค ขั้นต่อไปอยู่ที่สี่พันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็หกพันหนึ่งตามด้วยเจ็ดพันสอง โอเค มีท่าใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ อืม ยังไม่ได้อีโวนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ แต่ว่ามีท่าใหม่สองท่าเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าปึ้งท่าใหม่ก็จะเพิ่มวง เอ โอ อี กว้างขึ้นนะ กระโดดตีอะตอน ไม่ชอบ นานามิคือนานามิว่ะ นี่ไงกระโดดฟาด กระโดดฟาด กระโดดฟาด อืมผมรู้สึกว่า ถ้าเวลสูงนี่ต้องแรงแน่เลย คือแค่ปัจจุบันอ่ะ อ่ะอันนี้ผมคิดว่าอันต่อไปน่าจะตันแล้วนะหมายถึงว่าแค่เพิ่มระยะเฉยๆอ่ะลองดู โอเคใช่เลย ตามปกตินะ แต่ว่าเอ่อรู้สึกว่าเวลหนึ่งอันนี้คือเวลหนึ่งนะครับ ตีสองพันแล้วก็ตีประมาณอ่ะผมนับเป็นหกวิเลยแล้วกันนะมันห้าจุดเก้า ถือว่าค่อนข้างดีเลย ต้องเดี๋ยวต้องลองอีโวแล้วก็เวลร้อยดูนะ เดี๋ยวได้รู้แน่นอน <laughs> ก็ วันนี้เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะมาดูนะว่าลงได้กี่ตัวนะ ผมคิดว่าน่าจะลงได้สักสามหรือสี่ ถ้าสามมันอาจจะมีความสามารถพิเศษอะไรอย่างอื่น แต่ถ้าสี่ก็อาจจะเป็นตัว ดี พี เอส แต่ปกติอ่าอาจจะเป็นตัว ดี พี เอส ปกตินะ ลองดู โอเคสี่ตัวจริงๆด้วย โอเค อืม ถ้าอย่างนี้น่าจะเป็นตัว damage ปกติ ที่ค่อนข้างน่าสนใจ เลยแหละ โอเคครับ ก็ สำหรับนานามินะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็ ถ้ามีตัวใหม่มาเดี๋ยวผมเปิดแล้วก็เอามาเล่นให้ดูอีกนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งตื่นนะ เขิน เขินจัง แล้วฝนก็ตกจังเลยแม่ โอเค ก็จริงๆวันนี้กะว่าจะลงคลิปอื่นนะครับ แต่วันนี้อาจจะเป็น อ่า Roblox ไอ ตัวใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีตัวใหม่มาในวันนี้นะ ก็จะลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ สวัสดีครับ เกลี้ยง ย่อยเกลี้ยงย่อยเกลี้ยง โอ้โนบุระ โอ้ mythic โอ้ได้แล้วอุ้ยเป็นไอ้นี่ด้วยเหรอ mythic แบบ มีเวลา <coughs> โอเค อือฮึอ๋อฮะ limited นะครับ ก็ ต้องมานั่งลุ้นว่าจะเก่งหรือเปล่า